แม่บอก
สีเขียวตัวแกงตัวกลางสีเขียวเนี่ยเหรอโอเคโอเคเดี๋ยว
เนี่ย
ตัวไหนนะ มุกเธอก็แต่งงานสิฉันจะได้เปิดหนึ่งกระสอบกับแพทเนาะ
ฉันมันไม่มีลุ้นแล้วฉันลุ้นเธอนั่นแหละ
เออมุกเออเรามาเธอดีกว่าไอ้มุกถ้าเซฟปุ๊บแล้วเราก็เลยเนี่ยนะ
ฉันลุ้นเธอดีกว่าเดี๋ยวฉันลดน้ำหนักเลย อุ๊ยพูดได้ไหม
พอเหอะ ลดน้ำหนักทีไร
<laughs> เออไม่ลดละฉันจะ
อย่าให้เห็นนะว่าไปอ่ะ
เพิ่มฉันจะเพิ่ม ค่ะพี่หนูจะเพิ่มแล้วอะ
รอบที่แล้วก็อย่างเงี้ยแหละลดน้ำหนักรอเป็นไง
ตอนแรกก็
โอ้ อันนี้พูดไม่ได้
แจ่มว้าวเลย
อ๋อเหรอ อุ้ย
นอนนอน
พี่
นอนนอน
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้จริง
เขียวแบบ
สวยอยู่นะ
สวยมากสามสี
มันอยู่ด้านบนเลยแล้วมันก็พับมาอย่างดี
พี่เจลูกชาย
จิงโจ้พี่นิด มา จริงใจ ไม่จริงโจ้
จริงใจไม่ไก่กาสามตัวนี้เรียงเลยเธอ อุ้ยตัวนี้มันก็ อุ้ยลี ลีจ้าลี ลีนินคอตอน ราคาสุดพิเศษ
ใหม่
2,500 ใครรับกระสอบนี้เลยไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งนะคะ ขออนุญาตจ่ายให้พี่ๆเองพี่ๆไม่ต้องจ่ายนะจ๊ะถ้ารับกระสอบที่เราเปิดลิ้นเป็นอะไร
ปีแล้ว อุ้ย สีนี้สวยอะผ้าใหม่
สวยมากดูปลายขาสิโท
นะ นี่
ผ้าใหม่สิเพราะว่าเป็นล็อตอะไร
ล็อตใหม่ละปี 2567
โอ้ยไอ้มุกท่องมาจากบ้านเลยนะปีอ่ะปกติมันเป็นคนจำวันได้ที่ไหนอ่ะ
อุ้ย
ไม่ได้
พูดจนมันชินแล้วไง
ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ
อ๋อ
สวยสดงดงาม
ปกติ
อะไรนี่อยู่ด้วยกันเลยนะ
สีชมพู
วันนี้วันอะไรอ่ะแพทวันนี้วันอะไร
เอาสิพี่นิดเอาสิ เอาไปอีกแล้ว
สีพาสเทลมากแม่กางเกงแม่บ้าน
เอาอีกเอาอีก ไหนๆมาแล้ว
มียีนแล้วมันก็ต้องมีผ้านะมันจะไปถ่ายคู่กันนะ
ใช่พี่นิด
เอาพี่เห็นนี่
พี่นิดใหม่มากอะดูดิ
อ่ะ เขา
คาโก้
พี่ 200ตัว
โทรไปยุเดี๋ยวโทรไปยุแล้ว
คือจะหมด
โทรไปยุแล้ว
พี่นิดบอกเลยว่าลูกรีวิวสวยมาก
ใช่ใหม่
เนี่ย
ผ้าสะอาดผ้าสะอาด
ผ้าใหม่เห็นป้าบอกแล้วเนี่ยดูดิ
เห็นปะ
ลายดอก
ลูกค้านั่งอยู่หน้านี้อะบอกเลยลูกค้าบอกใหม่
ใส่สงกรานต์เลยนะ
พี่ตองนี่กำลังเปิดจิงโจ้
ส่งฟรีไงใช่ไหม
อย่าง
ยุยุ
อย่างสวยเลยใช่ใช่
ยุ
มันถึงดี
ยุไม่ได้ยุไม่ได้ยุนะ
ไม่ใช่กระสอบเราจิงโจ้คาปิจิงโจ้ไม่ใช่มือจับ
อันนี้แบบผ้า
มือจับจับมือ
มือจับ <laughs> โหสีนี้
ใช่นี่ ผ้าสะอาดมากเลย2,500
เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วพี่เอาเร็ว โอ้โห คอตตอน ไซส์ดีไซส์กำลังขายมากคุณพี่
แต่สวยเนี่ยผ้าสะอาดมากเลย
สีดำดำสนิท
กำลังไลฟ์อยู่เปิด
ชิดเชื้อ
28ถึง 38 บวกลบ
ดูไลฟ์ก็ได้
40 กิโล140 ตัวบวกลบ
เลี้ยวแต่ตัว
ใช่โอ้โหคอตตอนอย่างสวยเลย
สวยนี่นี่นี่เออสวยดูกำลังดูอยู่ใช่ไหม
รอลาฟลาฟลาฟตัวนี้ลาฟ สีขาวลาฟนะตัวนี้
เนี่ยสวย ยังไงก็โทรมาแล้วกัน
ถ้าเอาลูกนี้ลดพิเศษให้อีก200บอกเขาไป
รีวิวรีวิว
รีวิวเนี่ย
เขาถามว่าถ้าเอาลูกเนี้ยลดเท่าไหร่
ลดอีก2 ค่ะ
สองก็เป็น สองสามไง
23 ค่ะ
23พี่ตอง23
เร็วนะก่อนที่ใน
อุ้ยตัวนี้สวย
สวยมากเนี่ยหนูถึงบอกเนี่ยป้ายห้อยพี่อย่างสวยเลยอ่ะตัวเนี้
ตกใจ
ตัวเนี้ย
ย ไซส์พี่เลยเนาะ
ลายดอกไงเป็นลายดอก
ใช่
ดอกแบบ
ผ้านิ่ม
เอา
พี่ตอง
มาก
ไปให้พี่เขาชื่นชมก่อน
เอาเนี่ยจะได้เอาตัวนี้
อุ้ย Dockers ป้ายห้อยค่ะสวยมาก
ลูกค้าบอก ต้องเอานะต้องเอาไปคู่กันนะยีนกับผ้าเนี่ย
เนี่ยโอ้ยยังสวยเลยอะ ตัวเนี้ย
ลูกค้าบางคนน่ะพี่เอาทั้งยีนทั้งผ้าเลยขายลงตลาดนัดไลฟ์สดขึ้นห้างเกรดนี้ได้เลยค่ะ
โหเนี่ยลายสก๊อตน่ารักมากค่ะ
นี่ ไม่มี
ลายสก๊อตสีชมพูน่ารักมาก
อย่ามาพูด
โอ้ย ลินินร้อยจ้ะ
โอ้โหสีชมพู
ลินินร้อยจ้ะพี่จ๋า อันน่ะ ลินินร้อย
เออเออ
ราคาพิเศษนะรีบซื้อนะลินินร้อยจ้ะหนึ่งตัว
ลายดอกค่ะ
สะอาดสะอ้านนะคุณพี่
สะอาดมาก
เปื้อนเสียก็น้อยนะ
ใช่ใช่ยังไม่เสียสักตัวเลยเนี่ย
<laughs> ใหม่นะเอาจริงแบบผ้ามันใหม่สะอาด
ผ้าดีเนาะอุ้ยลายป้ายห้อยอีกแล้วค่ะพี่จ๋า
ป้ายห้อย อันนี้ลายนี่แต่ตัวเนี้
ลาย
ให้ดูใกล้ๆเนี่ยมันไหม
ยสวย
นี่อันนี้ทรงสวยอะ
ป้ายห้อย
อะไรยังอยู่ยังไม่ได้ใส่เลยอะ
อืม
อะไรอยู่ค่ะพี่จ๋ากระดงกระดุมอยู่ครบยังไม่ได้ใส่เลยคอตตอนสวยๆเลยเนี่ย
ใหม่กริบ
เพราะว่าเป็นล็อตอะไร
ล็อตใหม่ปี 2567
ไงท่องมาจากบ้าน
จริงก็ดูดิตั้งแต่ปี ต้นปีมา
ชุดราตรีอะไรหุ่นข้างหลังเหรอคะเพิ่งเข้ามา
งานเพิ่งเข้านะเนอะเดือนเพิ่งผ่านไปเดือนมกราเอง
เอ้าพี่ไม่เห็นเหรอหนูลงของเดือนที่แล้วอ่ะ
เธอ ลูกค้าบอกขอดูชุดเดทข้างหลังหน่อย
อ้าวพี่คุณพี่อ้อจัง
เขาเรียกว่าปาร์ตี้เดทค่ะคุณพี่ ราคาสุดพิเศษเพียง 3,900 บาทเท่านั้นนะคะ
ใครถาม
ขายเก่งมากนะคะที่นี่
มันคือปาร์ตี้เดท
ไปงานปาร์ตี้กลางคืนเนี้ย
ใช่ ดูเลื่อนลงไปดูคลิปด้านล่างนะคะพี่แค่ไม่ได้ลบนะเผื่อใครแบบ
เราชอบชุดเนี่ยที่ สีสามสีนี้แบบ
ลูกชาย เสียงดังแล้วพี่เอ้ย
นมเย็นนมชมพู
หิวเนาะหิวเนาะโอ้โหนมเย็นนมชมพู
นมพีช
ใหม่มากดูดิอะ
พี่
เออน่ะ
ใหม่อะเนี่ยดูดิ
โหดูสีไหมพาสเทล
ใหม่นะ
เอามุกเอาสีฟ้านี่ไป
สุด
พี่จ๋า
ๆโอ้ดูดิ
เฮ้ยมุกฉันเจอ
ดูดิ
พาเทลสุดๆ
สีที่เธอชอบ
สีเหลือง
จีวรก็จีวร
ขอบคุณค่ะได้จ้า
อุ้ยสีเหลืองตัวนี้สีเหลืองนวลนะ
พี่
นี่เอามาใส่กัน
เอาเร็วๆใครจะเอาโอ้โห พาสเทลพาสใจมากแม่
อย่างสวย
อะ
สีเหลือง
เลย
อะไรเนี่ย
เป็นไง
ให้บอกให้สายมันดูอยู่ทำไมมันไม่เฮียมันดูอยู่นะนะ
ดูอยู่ปะเนี่ย
ดูอยู่ก็รีบ F นะ ตัวเท่าไหร่กระสอบละ 2,500 พี่ขายยกกระสอบเลย เอาไปขายต่อลงตลาดขึ้นห้างไลฟ์สดได้เลยนะงานสะอาดเกรด
งานปัก
A นะซะ
งานปัก
พี่ดูคอตตอนนี่สวยๆเลย
ดูดิ
เธอเอาสีมินิมอลด้วยดิ
งานปักน่ารักมากค่ะปักค่ะ
ตักทั้งตัวเลยนะเนี่ย ใครรับรีวิวพิมพ์เลยนะพี่นะ รับรีวิวพิมพ์เลยนะ เดี๋ยวเอาสีมินิมอล
ตั้งแต่เปิดมานี่ปากทุกตัวเลย
สีดำใช่
สวยนะพี่เนาะสวย
บอกแล้วว่าล็อตใหม่ปี2000 จริง
อุ้ยคาโก้เห็นเขาขายกันน่ะไลฟ์สดคาโก้ตัวละ99 บาท ไม่เกินจริงนะเพราะนี่ไปเห็นมาจริง ไลฟ์สดแอปฟ้า
เพราะมันมีกระเป๋าด้านข้าง่
ใช ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะยังไม่ได้ใส่เลย ไซส์ดีไซส์กำลังขายมีทุกไซส์เลยพี่28 ถึง 38บวกลบนะ ไม่ว่าจะไซส์อะไรเข้ามาในร้านเราก็มีให้โอ้โหเธอดูสีดิ
อุ้ยมัดย้
โอ้โ
มัด
อม
ห
ย้อมสวยมาก
สงกรานต์เลยไง ใส่สงกรานต์ไปเลย
เออ โอ้โหคาโก้
สีดำก็คือดำสนิทมากเลยนะ
อุ้ยพี่ไม่ได้แยกคาโก้เลยอะไรแยกพี่เนี่ยนะ คาโก้อีกแล้วป้ายห้อยเลยค่ะสีสวยๆเลย
มันมีสีแบบชมพูอย่างนี้หลายตัวมากเลยแล้วน่ารักมากเลยอ่ะ
นู่นไงเธอ เขามีโทนสีพาสเทลโอ้โหปกติไม่ได้สีเยอะขนาดนี้นะพี่จ๋าดูจ้า
อืม
ดูป้ายห้อยด้วยนะป้าย
ป้ายห้อยเลย
ป้ายเพียบ
ห้อยเยอะ
ค่ะ
เลยอ่ะ
มากเลย
เออพี่นิดสวยมากเลยอ่ะพี่นิดดูดิอ่ะ
สวย แล้วมันเป็นผ้าแบบยืดนี่ด้วยนะยืดแบบนี้ด้วย
ผ้านิ่มอ่ะเออ
ผ้าดีอ่ะ
นิ่มแล้วยืดยืด
โอ้โห
สีมินิมอลสีมินิมอลสีคุมโทน
สีสันลวดลายมีหมดพี่ดู
ว่าตัวนี้ก็สวย
สวยมากสีบานเย็น พี่นิดฉันถูกใจสิ่งนี้โอ้ยดูลายดอกดี
เออ
พี่นิดสวยมาก
ไข่มันไม่เอาหรือไงวะ
ป้ายห้อย
โอ้ยตัวเนี้ย
พี่ สวยจริงเนาะพี่นิดเนาะ
สวยสวยสวย
พี่นิดชอบอ่ะพี่นิดเผื่อได้ใส่
ของของจริง
ของจริง
ของจริงสวย ของจริงอ่ะ
ลูกค้านั่งดูรีวิวสดจริงนะเนี่ย
โอ้ ค่ะดูรีวิวหน้าร้าน
<laughs> ไม่ได้ดูผ่านกล้องนั้นนี่ลูกค้านั่งดูอยู่แบบ อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ
เรียวๆจ้ะป้ายห้อยพี่
พี่ตองเห็นไหมเนี่ยโอ้โหมีแต่สวยๆเลย
<laughs> กำลังโทรไป
เราอยู่
ยุ ยุเพื่อนอยู่ <laughs> ให้เอาไปอีกลูกนึงป่ะเมื่อกี้ซื้อเราลูกนึง
เมื่อกี้ซื้อไปแล้วหนึ่งลูกพอบอกว่าเปิดรีวิวนั่งดูโอ้โหชอบอีก
ยุ
เนี่ยโอ้โหมีแต่
ยุเพื่อนเลย
ป้ายห้อยค่ะ
สวยๆเลย
มีลายดอก พี่นิดหูอีกพี่นิดหูอีก
ลายดอก
อุ้ยปลายห้อย
ถ้าซื้อไปให้จะคืนเมื่อไหร่
อุ้ยใช่ใช่อุ้ย
ฮะ
มันตรงนั้นแหละป้ายห้อย โอ้โห โอ้โห พี่ เสียงกระเส่า มินิมอล อุ้ยป้ายห้อยพี่
นี่ต้องเอา
ป้ายห้อยค่ะ
เออได้ได้
พี่นิดบอกฉัน
แล้วก็ให้เวลาอีกครึ่งเดือน
อุ้ยโคตรใจดีเพราะอยากได้ใช่ไหมหนูถามจริงอยากได้
อุ้ย
นี่พี่นิดตัวนี้พี่นิดต้องชอบ
อะไรดอกใช่ไหม
นี่ลายดอกอีกแล้ว
ไม่รู้กี่กิโลนะ
40
40
40 กิโล
140ตัวบวกลบ
อืม อืม
แดง
โอ
โอ้้
ย
ยถูก
มาบอกเอง
ถูกถูกที่สุด
อุ้ยคาโก้
บอกให้ไอ้ต่ายโทรมาบอกเอง
ป้ายห้อย
ลดแล้ว
นี่ ป้ายห้อย
อ๋อเออเขาถามว่า
เอาเถอะเอาเถอะ
เคเขาบอกว่าสองกระสอบไม่ลดอีกเด้อเขาบอก
ราคาปอสระโอรอเรือ
พอสระโอ
ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะโก
หนูเนี่ยถูก้ที่สุดแล้วนะ
อะไร
โอ้
เกรด A หนูคือขายแบบ
โหลายดอก
ถูกสุดอะพี่หนูบอกเลย อันนี้ก็ลดไปอีก200 นะลูกเนี้ย
ไอ้ ไอ้ต่ายมันบอกว่าไอ้ต่ายมันบอกว่า2,200
โอ้ย
อุ้ยถูกแล้วไอตัวนั้นน่ะเขาขายกันเท่าไหร่
มันบอกว่าซื้อยีนไปแล้วก้อนหนึ่งไง
โปน พูดได้ปะเนี่ย
ทีนี้ก็ 2,200
ชะละโอปอปลารอเรือแล้ว
อ๋อ มึงโทรมาหา
โอ้ย
คาโก้
นี่เองเลย
สวยๆเลย
เขาบอกไม่มีโปร2.2หรอเขาบอกโอ้ย
อันนั้นน่ะยิ่งกว่าอีกอันนั้นน่ะ
อันเนี้ยลดยิ่งกว่าโอ้โห
ไม่มีใคร
อะ
ให้แล้วราคาเนี้ยในตลาดอ่ะ
พี่ดูดิ ยังไม่ได้ใส่อะ
จริงในตลาดไม่มีแล้ว
เนี่ยนะสวยนะสวย
บอกเลยยังไม่ได้ใส่นี่
สวยทุกตัวเลยสะอาดทุกตัวเลยนั่งดูอยู่เนี่ย
กระดุมยังอยู่อ่ะป้ายมาเป็นพวงอ่ะพี่
สีสัน colorful มากตกลงเอาไหมเนี่ย
เอาเดี๋ยวมีคนพิมพ์มาก่อนนะหนู
เดี๋ยวมีคนพิมพ์นะ
เดี๋ยวมีคนพิมพ์รับรีวิวก่อนนะ
ไม่ลด
ก็ลดไป อุ้ยพูดได้พูดไป
200กระสอบเท่าไหร่ 2,500 ใครรับกระสอบนี้ไม่มีค่าขนส่ง
เร็วๆพี่
เอาสิ
เขาเอาแล้ว
เอาใช่ไหมเนี่ย
เอา
เอานะ
อ่ะ หมดแล้วลูกนี้มีกระสอบใหม่แล้วพี่ ลูกค้ามาซื้อของดูไลฟ์สดหน้าร้านหุยหายอยู่เนี่ยพี่
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาเลย ลูกค้าเอาเลยลูกค้าบอกสวยอ่ะเห็นไหมเพราะว่าอะไรมุก
ปี2000
พี่นิดยังขำเลยเหรอพี่นิด
ท่องอยู่เนี่ยท่องอยู่เนี่ย
ทำหลีบานเย็นดู
โอ้โห มุก
โอ้โหสีออกมาถึงกลางร้านแล้วเนี่ยพี่เนะ
นักกินปลา โอ้
สวยจริงแล้วสีมันแบบ
ดูนี่
สีสดสีมันสีสดสีสด
คือมันได้แบบ ช่วง summer มันจะได้แบบไอ้นี่ด้วยนะ
เหมือนเป็นคาโก้ด้วยนี่
ไปพี่ไปถ่ายเขาดูก่อนหน่อยว่าออก
ถ่ายรูปกัน แต่ว่าตัวนี้พี่เอา
อ๋อนี่เลือกไปแล้ว
เออนี่ไงเป็นกองเลยเลือกใส่เอง
มันพอดีกับคนขายาวๆพี่แบบพี่ไง
อุ๊ยคาโก้ คาโก้อีกแล
ไอเนี่ย
มันไม่ต้องไอ้นี่มากไง
้ว
ใช่มันต้องเหมาะกับขายาวๆแบบเรา
คนขายาวแบบเรา
ขายาวๆข้อเดียว ขายาวๆข้อเดียว
สีชมพูนี่ไงแปดแหลนเลยอ่ะ ป้ายห้อยหนูขายแล้วนะกระสอบนี้ใครจะเอากระสอบใหม่ได้เลย
ของจริงพี่
นี่มาถ่ายขึ้นนี่เอากล้องมานี่
ของจริง
ลูกค้า
นี่เอากล้องมา
เดี๋ยว
ไงไม่หมดไง
โชว์หมดก่อน นี่สีมินิมอลครับผม
อะไร เพิ่มพัดลมให้พี่หน่อยดิ แรงพัดลมอะเพิ่มแรงพัดลมให้พี่หน่อย
เพิ่มพัดลมให้พี่แพทหน่อย พี่แพทไม่มีแรงแล้ว
อะไรพูดพี่แม่พูดว่าอะไร กินเยอะแยะ
มันคลายไหลแล้ว
กินเยอะแยะ
ป้ายห้อย
มันคลายไหลแล้วนะเดี๋ยวดีใส่นะ
ทำงานนิดเดียว
ป้ายห้อยค่ะ บอกเลยป้ายนี้ขายมา5 ปีเกินหรือเปล่าเกิน5 ปีหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห ลายดอก พี่เม
พี่เม
ฆมันเสร็จแล้วมัน
ฆจบแล
คุณพี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว
้ว
แล้ว
มันเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ลีค่ะลีลีโอ้ยป้ายห้อยลีป้ายห้อย
สุดยอด ขยัน
ขยันขยันโอ้โห
ขยันเกินไปบางทีก็ขยันรื้ออะ
คาโก้
อันเนี้ย
คาโก้กระเป๋าข้างทำราคาได้เด้อ
ซ่อนป้ายให้หน่อยซ่อนป้ายให้หน่อย
เดทประมาณกี่ตัวเธอไอเดทข้างหลังเนี่ย
ร้อยนับได้103ตัวน่ะพี่ในรีวิวเมื่อ
ร้อย
ถ้าเป็น dress party dress เนี่ยได้ประมาณ103ตัวบวกลบเพราะว่า45กิโลนะคะพี่ดักส่วนกระสอบกางเกงเนี่ย 2,500 ราคาพิเศษนะคุณพี่นะ หนูโชว์ให้ดูทุกตัวเลย อุ้ยสีมินิ
เคลื่อนย้าย
มอลมีหมดจ้ะพี่จ๋านี่ ไปเราไปดูกันเลยคุณพี่
เดี๋ยวเคลื่อนย้ายไป
ว่ามันสวยขนาดไหน พี่ดูแล้วกัน พี่ๆในตอใครสนใจก็ ขออนุญาตกลับกล้องก่อน ใครสนใจนะคะพี่ จิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์เลยอุ้ยลูกเดินผ่านในเนี้ย นี่คุณพี่ใครสนใจจิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะแค่ปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ในคลิปแรกเลยสนใจมือสองนะคะเสื้อผ้ามือสองยกกระสอบทุกชนิดทักมาหาคุยกันได้เลยนะพี่นะ